มีอะไรบ้างคุณแม่ค้า
อันนี้ผัดหน่อไม้หมูค่ะพี่เครื่องในไก่
อ่าฮะ
กะเพราหมูสับหมูหวานแล้วก็ผัดพริกแกงไก่
นี่พริกแกงไก่ เพิ่มไข่ก็
ไข่ต้ม5 บาทค่ะไข่ดาว10 บาท
อ๋อวันนี้เอาข้าวมากี่ถังคุณแม่ค้า กี่กระติกกี่กระติก
เกือบสองค่ะ
สองอะไรสองถังเหรอ
กระสอบเกือบสองกระสอบค่ะ
สองกระสอบโอ้ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีไข่ นี่เขามีพริกน้ำปลาด้วย
ที่ร้านเลยค่ะ
ทางร้านเขามีช้อนด้วย นี่ โอเค
หนูมีอะไรหนูมีผัดกะเพรากล่องแล้ว
อ๋อ
ไม่เอาอะไร ไม่เอา
นี่เติมกันเรื่อยๆเลย
อันนี้เอาไข่ไหมคะ
เอาไม่ค่ะ
คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมฮะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วค่ะแล้วติดใจก็เลยมาใหม่
อร่อยไหมเดี๋ยวออกกล้องได้ใช่ไหมฮะ
อร่อยค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วติดใจเลยนี่ซื้อไปอีกโอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
้ รอบนี้จากกี่กล่องฮะ
สามกล่องค่ะ
สามกล่องนะโอ้ แล้วปกติขายอยู่ที่ไหนอะครับก่อนที่มาขายที่นี่
วิ่งตามงาน
ตามงานนะ
แฟร์งานวัด
โอ้โหน่ารับประทานมาก โอเคครับผม
มีไข่ดาวไหมคะ
ไข่ดาว10 บาทค่ะ
น่ารับประทานมากเลยจ้า
ฝากร้านข้าวกะเพราสามใบเถาของเราด้วยนะคะอยู่ที่พี่ยาคนรุมค่ะขายอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ
อ่ะฮะ โอเค
ตั้งแต่7 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ
ฝากด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะขณะนี้ผมอยู่ที่โรงงานพี่ยาคนรุมครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำนี่เลยครับผม สามใบเถากะเพราแซ่บ20 บาทครับผม ไข่ดาว10 บาทไข่ต้ม5 บาท
แม่ซื้อข้าวขาหมู
ทางร้านรับสแกนด้วยครับผม มีอะไรบ้างคุณแม่ค้า
อันนี้ผัดหน่อไม้หมูค่ะพี่เครื่องในไก่
อ่าฮะ
กะเพราหมูสับหมูหวานแล้วก็ผัดพริกแกงไก่
นี่พริกแกงไก่ เพิ่มไข่ก็
ไข่ต้ม5 บาทค่ะไข่ดาว10 บาท
อ๋อ นี่ วันนี้เอาข้าวมากี่ถังคุณแม่ค้า กี่กระติกกี่กระติก
เกือบสองค่ะ
สองอะไรสองถังเหรอ
กระสอบเกือบสองกระสอบค่ะ
สองกระสอบโอ้ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีไข่
หยิบจากที่ร้านเลยค่ะ
นี่เขามีพริกน้ำปลาด้วย
ดูก่อนนะคะคุณนะคะเยอะไหม
ทางร้านเขามีช้อนด้วย นี่ นี่ก็ผัดกันใหม่ๆเลย
ผัดหน่อไม้ครับหมูสับ
ตัวนี้เป็นหน่อไม้หมูสับ ผัดทีละกิโลครับเนี่ย
หน่อไม้ก็ประมาณ2 โลครับ
2 โล แล้วหมูเท่าไหร่ครับเนี่ย
หมูก็ประมาณโล
โลหนึ่ง
ครับ
เอ้ยดีใจเราลงมาลูก
นี่ โอเค
เธอกินอะไร หนูมีผัดกะเพรากล่องแล้ว อ๋อ ไม่เอาอะไร ไม่เอา
นี่เติมกันเรื่อยๆเลย โอ้แจ๋วเลย
เริ่มต้นจาก600ตอนนี้ที่7,000แล้ว
โอ้7,000แล้วนะ
ยังไม่ถึงหมื่น
ครับผม
รอเสื้อก่อน
มีลูกค้าเพียบ
คะ ไหม ต้องแล้ว คุณรับอันไหนคะ
อันนี้ครับไข่ดาวด้วยนะครับ
ข้ามไปเลยค่ะ
ผมโอนนะครับ
30 บาทนะคุณ
ครับโอนแล้วครับ
ค่ะเอา คุณคะด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณสั่งอะไรคะ
อันเนี้ยใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็ไข่ต้ม
ต้มชิ้นเดียวนะคะ
แล้วก็ใส่กล่อง สองกล่อง
ต้ม ชิ้นเดียวนะคะ
ค่ะ
ของคุณ25 บาทค่ะ
เมื่อกี้บอกเห็นบอกว่าเอาไข่มากี่แผงนะฮะ
10 แผงค่ะ
10 แผง
อันนี้ใส่กล่องด้วยค่ะสองกล่อง
อันนี้เอาไข่ไหมคะ
เอาไม่ค่ะ
คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมฮะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วค่ะ แล้วติดใจก็เลยมาใหม่
อร่อยไหมเดี๋ยวออกกล้องได้ใช่ไหมฮะ
อร่อยค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วติดใจเลยนี่ซื้อไปอีกโอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
้ รอบนี้จ่ายกี่กล่องฮะ
สามกล่องค่ะ
3 กล่องนะโอ้
เอาอันนี้กล่องนึง
ขอบคุณมากเนาะ
ค่ะ
ทางร้านรับสแกนนะจ๊ะไม่ต้องพกเงินมานะมาอิ่มได้ที่นี่ เพียง20 บาทสนใจก็ 097-207-6857 นะจ๊ะ
นี่ใส่กล่องแล้วคะ
สามใบเถากะเพราแซ่บ
แล้วก็หน่อไม้อย่างละสองครับไข่ต้มด้วย
นี่เขาทอดกันอยู่ด้านหลัง ตัวนี้เป็นเมนูอะไรครับเนี่ย
ผัดเครื่องในไก่ฮะ
เป็นเครื่องในไก่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราตัวนี้ใช้น้ำหนักกี่กิโลฮะ
นี่2 กิโลฮะ
2 กิโลนะครับ วันนี้ผัดไปกี่รอบแล้วเนี่ยเฉพาะไอ้เนี่ย
ทำไหม
จำไม่ได้แล้วมันเยอะจัด
ผัดอย่างเดียว
ผัดอย่างเดียวเลย
ยังตั้งแต่เช้าไม่ได้ทานข้าวเลย
ยังไม่ได้หยุดเลยแล้วเริ่มขายกี่โมงฮะ
เมื่อเช้าก็ยังไม่ถึง7 โมง
ไม่ถึง7 โมงก็พร้อมทานแล้ว
โรยเลยฮะ
ก็ขายยันหมดเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วปกติขายอยู่ที่ไหนอะครับก่อนที่มาขายที่นี่
วิ่งตามงาน
ตามงานนะ
แฟร์งานวัด
อ๋อ
มีสองร้าน
มี2 ร้านอีกร้านนึงอยู่ที่ไหนอะ
อีกร้านหนึ่งตอนนี้ก็ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต
ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตพระราม2
สนามหลวง2ฮะติดกับสนามหลวง2
อ๋อมันมีสาขานู้น
ฮะ
สนามหลวง2
ครับ
โอเค
คลองทวีวัฒนา
คลองทวีวัฒนา
ฮะ
โอเคเลย ทางด้านหน้าลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยนะจ๊ะถ้าหยุดก็แสดงว่าหมดแล้ว นี่พี่ยาคนรุมอยู่นี่เองนี่ด้านหลัง เราต้องใช้ไฟประมาณไหนครับเนี่ย
ปานกลาง
ปานกลางนะ ใส่กะเพราลงไป เรียบร้อย โอ้โหน่ารับประทานมาก ตัวนี้เป็นเมนูอะไรครับผม
กะเพราหมูสับครับ
กะเพราหมูสับสูตรกิโลครับตัวนี้
3ฮะ
3 โลนะจ๊ะ เผ็ดระดับไหนครับผม
กลางฮะ
เผ็ดระดับกลางนะจ๊ะ ใส่หมูลงไป ตัวนี้3 โลนะจ๊ะ แล้วเรามีวัตถุดิบขายไหมฮะ
ไม่มีครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ คือหน้าร้านก็ไม่ทันแล้วดูแล้วเนี่ย นี่นะทางร้านเขาใช้เป็นพริกแห้งคั่ว
ไม่ใช้น้ำมันนะครับ
เราไม่ใช้น้ำมันด้วย
ใส่กล่องสอง ค่ะใส่กล่องนะคะ
มียาดมมี
ใส่กล่องสอง ค่ะ
ใส่ซอสลงไป น้ำมันหอย
ช้อนนู่นเลยค่ะ กับถุง50 บาทค่ะ อันนี้หมูหวานค่ะ
โอเคครับผม
มีไข่ดาวไหมคะ
ไข่ดาว 10 บาท
น่ารับประทานมากเลยจ้า
ร้านข้าวกะเพราสามใบเถาของเราด้วยนะคะ อยู่ที่พี่ยาคนรุมค่ะขายอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ
อ่าฮะ โอเค
ตั้งแต่ 7 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ
ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ